ทำทำเล่นนะ
ไหมถ้าเอาเอาที่ไหวนะ
ผ่านบ้านคุณครูไปบ้านป้าผัก
พี่
เหนียวหัวบ้านบ้านเลยนะจ๊ะของใครแจกคะเนี่ย
น้ำด้วยยายอ่าของบ้านอาบุงด้วยสองครัวเรือน
โอ้โหลำบากมากเนี่ย
ระวังร่วงยาย
คลานออกมา
ยายขาดอะไรอีกไหมคะ เอาอะไรอีกไหมคะ
แม่บ้านตรงนั้นให้ยังคะ
ยังก็นี่ไงเดินออกมาเนี่ยค่ะอ๋อไม่เราต้องไปเอา
หน้าบ้านคนหนึ่งค่ะ
ไม่ต้องกลัวลูกค่ะ
คุณป้าดูแลผู้ป่วยติดเตียงด้วย
เออแม่แม่ติดเตียงอยู่ แม่ก็หนุนเตียงไว้เสียวลุ้นอยู่เนี่ยว่า อย่าให้มากกว่านี้เลย
อ๋อ อยู่บ้านนี้เหรอคะ
อยู่อยู่ข้างล่างเนี่ยนี่นี่ของนี่ป้าแอนนี่ของ
อ๋อ อยู่ในนี้นะครับ
แม่อยู่ในนู้น
ขออนุญาตดูระดับน้ำที่บ้าน
ได้เลย โอ้โหนี่นี่ลงนะนี่ขนาดลง ถ้าเกิดไม่ลงแค่นี้
ตาย
เดี๋ยวตอนขึ้นแค่นี้ลูกป้าแบบโอ้โหทั้งวัน
แล้ว
นี่ขอโทษนะ
ต้องลุ้นใช่ไหม
ได้ใช่ค่ะ
นี่ขอโทษโทษนะจ๊ะอือหือพังหมด
อันนี้แค่ในบ้าน อันนี้ตอนนี้น้ำลงนะคะคุณเจี๊ยบ
ลุงไม่ต้องลุกค่ะเดี๋ยวล้ม
ไม่ต้องลุกค่ะ
ค่ะบ๊ายบายนะคะ